ดีช่วงนี้ลูกชายแม่อาร์ตนำธรรมะไปใช้ในชีวิตนะคะเขาสงสัยว่าเวลาเขาไปเกี่ยวข้องกับโลกเจอคนไม่ดีของเขาน่าจะหมายถึงว่ามีอกุศลหรือเบียดเบียนคนอื่นอย่างเงี้ยนะคะ แม่อาร์ตก็เลยสอนทางสายกลางเขาไปนะคะทางสายกลางของแต่ละคนไม่เหมือนกันอย่างเช่นเราเจอใครมาเบียดเบียนเราเช่นมายืมเงินเราหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะสมมติว่า เขายืมเงินเรา 5,000 นะคะแต่เรามีเงิน 4,000 อย่างเงี้ยเราก็ไม่ใช่ว่าไปขอยืมเงินเพื่อนมาให้เติมให้เป็น 5,000 อย่างเงี้ยนะคะหรือถ้าสมมติว่าเรามี 4,000 คิดว่าเราสามารถมีจ่ายได้ประมาณ 1,000 หรือ 2,000 ไม่เบียดเบียนอีกที่เหลือเราต้องไปใช้จ่ายกับกิจของตัวเองอย่างเงี้ย แม่อาร์ตก็เลยบอกเขาว่าวิธีการก็คือว่าทางสายกลางของแต่ละคนน่ะไม่เหมือนกันเวลาเจอคนที่มาเบียดเบียนหรือคนไม่ดีวิธีการก็คือเรานำหลักคำสอนพระพุทธเจ้าการเกี่ยวข้องผู้คนเนี่ยไปใช้ แล้วก็พยายามหาทางสายกลางของตัวเองคือมรรคแปด ที่แม่อาร์ตบอกว่าสายกลางของแต่ละคนไม่มรรคแปดเนี่ยเป็นมาตรฐานของพระพุทธเจ้าอยู่แล้วแต่สายกลางที่พวกหนูต้องหาเองนั่นก็คือตามเหตุปัจจัยที่พวกหนูอยู่ในโลกนี้นะคะเช่นมีเท่านี้หรือใช้ชีวิตแบบนี้เหมาะสมพอเพียงกับตัวเองอย่างเงี้ยนะคะก็ทำตามของตัวเองเพราะว่าแต่ละคนเหตุปัจจัยมาไม่เหมือนกันนะคะมีรายได้ที่ไม่เหมือนกัน มีเขาเรียกเวลาที่ต่างกันนะคะช่วยเหลือได้ไม่เท่ากันอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นหลักการก็คือหาทางสายกลางจากคำสอนพระพุทธเจ้าด้วยตัวเองแล้วทำไปเรื่อยๆพวกหนูจะหาจุด balance ที่เป็นทางนั้นด้วยตัวเองได้ประสบการณ์มันเลยจำเป็นสำหรับการหาทางสายกลางเพราะฉะนั้นคือมันต้องเผชิญหน้ากับความเป็นจริงในโลกนะคะมีความอาถรรพ์ร่าเริงเป็นสัญชาตินักรบมันถึงจะสามารถนำพระสูตรเนี่ยไปใช้อย่างสม่ำเสมอเหมือนเราถ้าแม่อาร์ตเปรียบเทียบเหมือนเราทำโจทย์คณิตศาสตร์อะลูกการเรียนคณิตศาสตร์เนี่ยไม่ใช่ว่าเรียนตามหนังสือแล้วจะเก่งเลย การเก่งคณิตศาสตร์นั่นคือการต้องทำโจทย์บ่อยๆจนความคุ้นชินชำนาญมีเทคนิคมี วิธีการที่ทางลัดหรืออะไรพวกนี้เหมือนกันค่ะธรรมะพุทธเจ้าถ้าเราเอาไปใช้ในชีวิตบ่อยๆเนี่ย เราก็จะรู้วิธีว่าอันนี้เหมาะสมไม่เหมาะสมกับใครเกี่ยวข้องกับคนคนนี้เราต้องทำแบบนี้เกี่ยวข้องกับคนนี้ต้องทำแบบนี้นะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันต้องเอาไปใช้ในชีวิตนะคะแล้วก็จะเจอทางนั้นเองอันนี้ อาจจะต้องสอนแบบกว้างๆนะคะเพราะมันเป็นแบบนั้นจริงๆก็คือต้องใช้ประสบการณ์แล้วนำพระสูตรไปใช้นั่นเองค่ะ